พวกเรากลุ่ม Gfive นะคะ มาจากสาขาวิชาการบัญชีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพทย์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือแผ่นผักอบกรอบตาเวจจี้คิปปี้ค่ะ เป็นแผ่นผักอบกรอบนะคะ ที่ทำมาจากผักสลัดต่างๆค่ะ เรานะคะได้นำเทคโนโลยีการรักษาสีเขียวเข้ามาใช้เพื่อคงคุณค่าของผักเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แถมทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีไฟเบอร์สูงอีกด้วยนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือกลุ่มเด็กอายุ 6-14 ปีค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มวัยทำงานค่ะ อายุอยู่ที่ 15-59 ปีนะคะ ก็คือครอบคลุมทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือเป็นขนมขบเคี้ยวที่ทานง่ายค่ะ เพราะว่ารูปร่างนะคะก็คือจะเหมือนสาหร่ายค่ะทำให้ ดูมีความน่ากินมากขึ้นนะคะ แถมยังมีรสชาติให้เลือกหลากหลาย รสชาตินะคะ มีถึง 4 รสชาติค่ะ ก็คือรส original รสหม่าล่ารส sour cream แล้วก็รสชีสตามที่เห็นนี้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แตกต่างจากท้องตลาดยังไงใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีไฟเบอร์สูงกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีไฟเบอร์ 4-5 กรัมในขณะที่ท้องตลาดนะคะ มีไฟเบอร์อยู่ที่ 3-4 กรัมในปริมาณเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องรสชาติค่ะ ในท้องตลาดนะคะ จะมีรสชาติอยู่ 2 รสชาติค่ะ คือรส original กับรสเผ็ดใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกถึง 4 รสชาติเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรนะคะ 087 161 1486 ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ก็ขอฝากสโลแกนของ Veggie Crispy ไว้ด้วยนะคะ กรอบอร่อยประโยชน์ครับซอง ยังไงก็ฝาก Veggie Crispy ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ